สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Por Fortune Traveller นะคะ ช่องสำหรับการดูดวงและพาเที่ยวเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะไปขอพรโชคลาภกับพ่อปู่นิลกาฬนะคะ ที่พระเจดีย์ศรีบรรพตจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะจะอยู่ที่วัดคีรีวงศ์นั่นเองนะคะ ตรงนครสวรรค์นะคะ เมื่อเรามาถึงตรงบริเวณนี้นะคะ ถ้าเราขึ้นไปเนี่ยจะเป็นวัดคีรีวงศ์นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาไหว้พ่อปู่นิลกาฬกันนะคะ ซึ่งท่านจะอยู่แถวบริเวณพระเจดีย์ศรีบรรพตนะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงทางโค้งนะคะ เราก็จะเข้ามาตรงบริเวณนี้กันนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณทางเข้านะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นพระพุทธรูปต่างๆมากมายนะคะ ก่อนที่เราจะไปไหว้พ่อปู่นิลกาฬกันนะคะ วิวตัวเมืองนครสวรรค์นะคะ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศค่อนข้างสดชื่น ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดบนยอดพระเจดีย์ศรีบรรพตนะคะ ซึ่งก็จะมี สถูปนะคะที่ตั้งอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้เราเชื่อว่าสมัยก่อนนะคะ เป็นจุดที่ทหารเขาไว้ส่อง ข้าศึกตรงบนเนินเขานี้นะคะ สำหรับบริเวณนี้นะคะ จะเป็นบริเวณที่เรามากราบไหว้พ่อปู่นิลกาฬมหานาคราชนะคะ สำหรับรูปปั้นพ่อปู่นะคะ ผู้ที่สร้างก็คือนางเอกสาวสมัยก่อนนะคะ นั่นคือนางนาตยาจันรุ่งนะคะ ซึ่งสาเหตุที่เธอสร้างพ่อปู่ตรงนี้นั่นก็คือเธอได้ฝันเห็นพญานาคนะคะ แล้วก็ ท่านมาบอกกล่าวเธอว่าอยากจะ มาอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งเธอเมื่อฝันเห็นถึงปุ๊บเธอตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ขอให้สิ่งที่เธอ ตั้งใจไว้ประสบความสำเร็จนะคะ และเมื่อปรากฏว่าสิ่งที่เธอตั้ง ตั้งใจไว้นะคะ ปรากฏว่ามันได้ตามที่เธอขอ เธอก็เลยมาสร้างพ่อปู่นิลกาฬณบริเวณนี้องค์ใหญ่ให้กับ ท่านนั่นเองนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดพระเจดีย์ศรีบรรพตนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสถูปอย่างที่กล่าวมาไว้เมื่อช่วงต้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดยอดบนสูงสุดนะคะ เราก็จะเห็นวิวต่างๆนะคะ ล้อมรอบนะคะ ในตรงบริเวณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ซึ่งเราจะเห็นตัวเมืองนครสวรรค์นั่นเองนะคะ ตอนนี้ที่วัดก็มีการปรับปรุงก่อสร้างเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีศาลาปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ ซึ่งวัดนี้ก็จะมีชาวบ้านนะคะ ขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะคะ สำหรับใครที่มาวัดนี้นะคะ ก็อยากจะให้มากราบไหว้พ่อปู่นิลกาฬจริงๆนะคะ เพราะท่านใจดีมากๆนะคะ เพราะว่าเคยมากราบไหว้ขอพรจากท่านแล้ว แล้วก็พอกลับไปเนี่ยก็ได้ตามที่ขอไว้จริงๆนะคะ ก็เลยต้องมาไหว้ที่นี่บ่อยๆนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันได้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ